สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาอีกแล้วกับ GTA Online ในปี 2022 คลิปนี้เราอยากมานำเสนอ DLC ล่าสุดอัปเดตให้เราเล่นเมื่อปลายปีที่แล้วหมาดๆ นั่นก็คือ Los Santos Drug Wars part แรกที่มีชื่อว่า First Dose ทำไมถึงบอกว่า part แรก เพราะ DLC ถูกประกาศออกมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าจะเป็น DLC ที่มี 2 part แล้ว part ที่ 2 อย่าง Last Dose ก็เพิ่งอัปเดตไม่กี่วันนี้เอง เราที่เพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นานเนี่ยก็เลยลองตาม patch ในช่วงที่ตัวเองเลิกเล่นไปว่ามีอะไรน่าสนใจน่าเล่นน่าลองบ้าง พอเราเห็น DLC นี้แล้วเรารู้สึกว่ามัน friendly กับผู้เล่นใหม่มากๆเลย friendly ในที่นี้ก็คือไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลยก็เล่นได้ ต่างจาก DLC อื่นๆ ที่ต้องซื้อคอนโด ซื้อตึก ซื้อโกดัง ซื้ออะไรต่างๆ นานาหลายๆล้านเนี่ย ถึงจะได้เล่น DLC นี้คือไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะ เราที่เพิ่งกลับมาแบบกระเป๋าฟีบๆเลยรู้สึกว่ามันเตะตาต้องใจมากๆ DLC นี้ก็เป็นการกลับสู่ basic ชีวิตแก๊งสีเทาๆ มีบางคนรู้สึกขัดใจว่าแบบ เฮ้ย เราไปกู้โลกมาแล้ว สู้กับมนุษย์โคลนนิ่ง สู้กับหุ่นยนต์ AI ขี่รถบินได้ ไงพาวกกลับมาชีวิตแก๊งธรรมดาธรรมดางี้อีกละแต่ DLC นี้เนี่ยก็มีข้อดีหลายอย่างเลย ข้อแรกเลยถูกใจสายชิลแน่นอนนั่นก็คือความเรียบง่ายกับต้นทุนในการเล่น DLC นี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะนอกจากจะมาถึงแล้วเนี่ยเราสามารถเริ่มทำ mission เนื้อเรื่องได้เลยแบบไม่มีเงื่อนไข เงินลงทุนที่ใช้เริ่มต้นธุรกิจที่มากับ DLC นี้นั่นก็คือ Acid Lab เนี่ยก็ถูกมากๆ แค่ 750,000 เท่านั้นเอง แถมผลตอบแทนเนี่ยยังดีแซงหน้าธุรกิจเก่าๆอีกด้วย ถ้าเพื่อนๆเริ่มสนใจแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ ลุยโล อย่างที่เกริ่นไว้แล้วว่า DLC นี้สามารถทำได้โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย เนื้อเรื่องจะ trigger ทันทีที่เราสร้างตัวละครแล้วออนไลน์เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ โดยลุงรอนจอมหวาดระแวงจะโทรมาหาเราว่า แกจะไปจัดการพวกแรงที่มาถึงเศษซากร้านเหล้าของเทรเวอร์ตั้งแต่ที่เขาไม่อยู่ พี่เทรเวอร์เผื่อใครลืมหน้าหรือคุ้นๆแต่นึกไม่ออก เขาเป็นตัวละครในโหมดเนื้อเรื่องและเราก็ได้ทำงานให้เขาใน Heist Series A ของโหมดออนไลน์ ซึ่งตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เทรเวอร์กับรอนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่ในโหมดเนื้อเรื่องละ เขาจะเป็นห่วงกันเนี่ยก็ไม่แปลก ลุงรอนก็พูดทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ไม่ได้ขอให้มาช่วยหรอก แต่จะดีมากเลยถ้าเราไปช่วยลุงแกซะหน่อย หลังจากนั้นจะมีอักษร R สีเหลืองขึ้นบน map อยู่หน้าร้านเหล้าที่ว่านี้ เราสามารถเข้าวาร์ปสีเหลืองหน้าร้านเพื่อเริ่ม mission แรกได้เลยค่ะ พอเข้าไปปุ๊บ เราจะพบว่าลุงแกกำลังโดนปู้ยี่ปู้ยำอยู่ทำให้เรารู้ว่าพวกแก๊งที่ว่านี่ก็คือพวกฟูลิแกน แก๊งค้ายาหน้าใหม่ที่มาเทคโอเวอร์ร้านเหล้านี้ไปซะแล้ว เราจะได้รู้จักกับพี่แด็กที่เป็นหัวหน้าแก๊ง นอกจากจะเพิ่งมาได้ไม่นานแล้วเนี่ย ยังมีแผนจะทำสงครามกับแก๊งมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นอย่าง The Lost MC ที่ค้ายาเหมือนกัน แต่พอพูดไม่ทันขาดคำแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ว่าก็มาบุกถึงที่แล้วก็ขโมยรถแดงของพี่แกไป โดยพี่แกจะขอให้เราช่วยจัดการกับพวกนี้ ชิงรถแดงกลับคืนมา และเราก็จะถือว่าได้เข้าแก๊งนี้ไปโดยปริยาย
มีเขน
ก็ทรงเหมือนมัดมือชกอยู่หน่อยๆ ตัวละครเรามันก็ดันไม่พูดซะด้วย น่าจะปฏิเสธไม่เป็น
คุณมีรอยสักด้วยเหรอ
หลังจากเสร็จ mission แรก ลุงรอนก็จะเผ่นหายไปเพราะว่าไม่อยากทำสงครามด้วยนะคะ อีก 5 mission ที่เหลือเนี่ย เราจึงรับจากพี่แดกแทนค่ะ ให้เราเข้าวาร์ปได้ที่ตัวอักษร D เป็นวาร์ปสีเหลืองหน้าร้าน Freak Shop ได้เลยค่ะ หลังจากทำ mission first dose ทั้ง 6 mission เพื่อนๆจะได้รับเงินรางวัลโดยรวมทั้งหมด 500,000 และเราจะได้contact พี่แดกเข้ามาในมือถือทำให้เราสามารถโทรไปขอทำ Fooligan Job ตอนไหนก็ได้ เกมจะสุ่มอีเวนต์ภารกิจให้เราทำภายในเซิร์ฟเวอร์ทันที ไม่ว่าจะยากจะง่ายทำนานทำแป๊บเดียวเราจะได้ค่าตอบแทน 50,000 ต่อ 1 ภารกิจ และมี cooldown 48 นาทีหลังที่เราทำภารกิจสำเร็จค่ะ ถือว่าเป็น job ระหว่างรอ cooldown จากภารกิจอื่นๆได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีธุรกิจ Acid Lab ให้เราปลดล็อกได้อีกด้วยค่ะ หลังจากเราทำ mission ทั้ง 6 เสร็จปั๊บ พวก Fooligan ก็ได้เคลมโกดังร้างที่เคยเป็นของเทรเวอร์อีกแล้ว พวกเขาจะเรียกมันว่า Freak Shop เอาไว้เก็บรถบรรทุกที่เราขโมยมาใช้เป็นแลบทำยา ทั้งหมดนี้มาจากการทำ quest ล้วนๆ เราไม่จำเป็นต้องออกเงินซื้ออะไรเลยค่ะ หากเพื่อนๆสนใจจะเริ่มธุรกิจนี้ก็ง่ายมากๆ ขั้นแรกก็คือเราต้องไปปล้น supply ตรงไอคอนรูปกล่องหน้ายิ้มสีเหลืองๆ ที่ปรากฏ 3 อันอยู่บน map ของเรา ให้เราเลือกไปปล้นอันไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเราเลย เอามาส่งไว้ที่ Freak Shop นี้ หลังจากนั้นเราจะปลดล็อก NPC ที่ชื่อว่ามัดผู้ช่วยในการทำยาให้กับเรา เราสามารถจ่ายเงินเพียง 750,000 เท่านี้ก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วค่ะ ธุรกิจ Acid Lab เป็นธุรกิจผลิตและค้ายาประเภท Passive Income ค่ะ เหมือนกับธุรกิจ MC เลย แต่ความต่างมันคือ มันง่ายแล้วก็สะดวกกว่าม กๆ แถมได้ผลตอบแทนเยอะกว่าอีกต่างหาก เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเราสามารถอัปเกรดทั้งรถ Acid Lab และมอเตอร์ไซค์ที่เอาไว้ใช้ส่งยานี้ได้ด้วยค่ะ ตรงนี้ที่พี่มัดเวลาที่เขายืนอยู่ข้างนอกใน Freak Shop ของเรา เราสามารถอัปเกรดเครื่องมือการผลิตยาได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันสำคัญยังไงค่ะ เราเข้าไปดูในรถกันสักหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ด้านในรถจะเป็นแลบทำยาของเรา บางคนอาจสับสนว่าโกดังคือ Acid Lab แต่ no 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 จริงๆแล้วมันคือเจ้ารถบรรทุกนี่ค่ะ เข้ามาด้านในเราสามารถเช็คที่มุมขวาล่างได้ หลอดบนสีฟ้าคือจำนวนยาที่เราผลิตได้ ส่วนหลอดล่างสีเขียวคือ supply ที่เราไว้ใช้ในการผลิตยาค่ะ จะมีโต๊ะที่มีบีกเกอร์ มีหลอดทดลองเยอะๆ ตรงนี้ ในเรดาร์จะขึ้นไอคอนเหมือนเร่งวิดีโอค่ะ เราสามารถมาที่โต๊ะตรงนี้แล้วกดเร่งผลิตยาได้ วันละ 1 ครั้ง เหมือนมากดรับ buff ให้พี่มัดทำยาเร็วขึ้น buff นี้สามารถทำให้ผลิตยาครึ่งหลอด เราจะเรียกเป็นหลอดกับขีดนะ จะได้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือครึ่งหลอดหรือ2ขีดครึ่งของเราเนี่ยสามารถผลิตได้เร็วขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถซื้อ supply หรือปล้น supply เอาเองก็ได้ค่ะ ถ้าใครเป็นสายประหยัดเนี่ยก็สามารถปล้นเองได้เลย และจะมี 2 กิจกรรมที่เราจำเป็นจะต้องเอารถ Acid Lab เนี่ยออกมาจากโกดังก็คือ การปล้น supply และการขายยาของเรา ให้เราเรียกรถออกมา ถ้าจะปล้น supply ก็มาที่ตรงนี้ที่ไอคอนรูปหออะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนการขายยาให้มาตรงนี้ค่ะ ที่ไอคอนรูปกล่องยิ้ม ตอนแรกเนี่ยเรางงมากว่าทำไมมันกดอะไรไม่ได้เลย เราก็งมตั้งนานถึงรู้ว่า อ๋อ มันต้องเอารถออกมาก่อนนะอันนี้เราบอกแถมให้นะคะ เผื่อมีใครงงแบบเรา เราพอเข้าใจคอนเซปต์ของธุรกิจนี้คร่าวๆละ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกว่า Acid Lab เป็นธุรกิจที่ง่ายกว่าและสะดวกมากๆ ง่ายและสะดวกยังไง เราสามารถเรียกน้องรถ Acid Lab ออกมาโดยที่กด M ไปที่ Services ได้เลย ทำให้เราสามารถเข้าไปทำธุระข้างใน lab เราที่ไหนก็ได้ ถ้าอยากจะเช็คว่าผลิตยาได้เท่าไหร่ supply เหลือเท่าไหร่แล้ว อยากจะสั่ง supply เพื่อมาผลิตยายิ่งง่ายเลยค่ะ เพียงแค่โทรหาพี่มัดจากในมือถือ เราก็จะสามารถเช็คจำนวนยาที่เราผลิตได้ เช็คจำนวน supply ที่เหลือของเรา แถมยังสามารถสั่งให้พี่มัดเนี่ยซื้อ supply มาเติมให้เราก็ได้ค่ะ แบบว่าฮัลโหลขอเติม supply หน่อยค่ะ นี่แค่นี้เสร็จแล้ว นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมมันสะดวกอย่างไง ต่อไปเรามาดูผลตอบแทนจากการทำธุรกิจ Acid Lab นี้กันดีกว่า ตรงนี้ใครที่ไม่ชอบฟังตัวเลขเยอะๆนะคะ เอาปิดหูปิดหูดูแต่ภาพอย่างเดียว จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยชอบวิชาคณิตเท่าไหร่นะ ตอนที่เรียนนะแต่ทำไม มาเล่นเกมมันต้องคิดเลขวะ ผลตอบแทนที่ได้จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ นั่นก็คือแบบ Acid Lab ดั้งเดิมเริ่มต้นไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย เราสามารถขายยาแบบจำนวนสูงสุดหรือก็คือแบบเต็มหลอดเนี่ยได้ 237,600 และใช้เวลา 6 ชั่วโมงในการผลิต แต่ว่าเราเนี่ยสามารถอัปเกรด lab ของเราให้ผลิตยาเพิ่มขึ้นได้ ให้ผลตอบแทนดียิ่งขึ้นไปอีก แต่มีเงื่อนไขก็คือเราต้องมีเงิน 250,000 และเคยทำ Fooligan Jobs ของพี่แด็ก 10 ครั้งก่อน ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองทำภารกิจของพี่แด็กไปกี่ครั้งแล้วเราสามารถเช็คได้โดยกด ESC เปิดเมนูเกมขึ้นมา ไปที่ Stats แล้วก็ไปที่ Awards แล้วเลื่อนลงมาหาชื่อ DLC ที่เรากำลังเล่นอยู่ก็คือ Los Santos Drug Wars พอกดไปเสร็จปุ๊บจะมี Achievement หลายอันเลยขึ้นมาด้านขวา ให้เราหาอันที่ชื่อว่า Call Me ที่เป็นเหมือนทำมือรูปโทรศัพท์กริ้งกราง ตรงนี้เราสามารถเช็คได้เลยว่าเราทำ quest ของพี่แด็กเนี่ยไปกี่ครั้งแล้ว หรือว่าใครอยากรู้ว่าทำใกล้จะครบ 10 ครั้งหรือยัง ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ การอัปเกรดเครื่องมือจะทำให้สามารถขายยาจำนวนสูงสุดหรือเต็มหลอดเนี่ยได้ 335,200 และใช้เวลาผลิตเพียง 4 ชั่วโมงเท่านั้น การอัปเกรดเนี่ยยังมีผลต่อประสิทธิภาพการใช้ supply ในการผลิตด้วยนะคะ ต้นทุนในการผลิตเนี่ยจึงต่างกันค่ะ เราลองไปดูข้อมูลจากกูรู GTA เนี่ยเขาจะแนะนำว่าถ้ายังไม่อัปเกรด lab อย่าซื้อ supply จะดีกว่า เราเลยลองไปปล้น supply ดู เพราะคิดว่าปล้นครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเติม supply จนเต็มหลอด แต่สรุปมันได้แค่ขีดเดียวเองค่ะ แถมใช้เวลาอีกใช่ไหม เราก็งงว่าทำไมเราไม่ซื้อไปเลยล่ะ จ่าย 60,000 ได้เต็มหลอดเลย พอเราสงสัยเราก็เลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเพราะอะไร ผลสรุปก็คือ แลบแบบที่ไม่อัปเกรดเนี่ยจะใช้ supply ในการผลิตยาจนเต็มหลอดต่างกันค่ะ แบบไม่อัปเกรดอะไรเลยจะใช้ supply ถึง 3 หลอดกับอีกขีดน้อยนึง เท่ากับว่าถ้าเราใช้วิธีการซื้อ supply ในการผลิตจนเต็มสต็อกเนี่ย เราลงทุนไป 192,000 แล้วเราก็ขายได้จำนวนสูงสุดเนี่ยก็คือ 237,600 พอเรามาหักลบกันแล้วเนี่ย เราจะได้กำไรเพียง 45,000 เท่านั้นเอง โอเค เข้าใจแล้วทำไมไม่ควรซื้อ แต่ถ้าเราอัปเกรดแลบแล้วเราจะใช้ supply เพียง 1 หลอดกับอีก 3 ขีด มูลค่าการลงทุนเนี่ยจะเท่ากับ 96,000 เท่านั้นเองค่ะ เมื่อเราขายได้ 335,200 จะทำให้เราได้กำไร 239,200 ต่างกันลิบลับเลย แต่ถ้าใครที่เป็นสายขยันเนี่ย ถ้าปล้นเองหมดก็จะเท่ากับว่าเราได้กำไรไปเต็มๆแบบไม่มีต้นทุนเลยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกทำตามชอบได้เลยว่าชอบทำภารกิจหรือว่าชอบเปรอกำไร เลือกตามสไตล์ของเพื่อนๆได้เลยว่าจะอัปเกรดไหม จะบริหาร supply ยังไง ข้อมูลนี้เราเอามาแชร์เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเล่นเท่านั้นนะคะ ไม่บังคับกันว่าจะเล่นแบบไหน เล่นเกมสบายๆค่ะ อย่าให้เกมกลายเป็นงาน เล่นแล้วจะได้ไม่เครียดไม่ burnout กับเกมที่ตัวเองรักนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นคอนเทนต์หลักคร่าวๆของ DLC Los Santos Drug Wars Part แรก ที่เราสรุปมาให้ ถ้าอยากให้เราทำ part ที่ 2 ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย